อ่าช้าๆแล้วจะขึ้นไปทำไมนะหันหัวลง <laughs> เออหันหัวลงเออนั่นแหละ
ยังสิยังไม่ยังไม่พร้อมเลย
อีกข้างหนึ่งยกมาเออนั่นแหละไป
ไปอะไร
โน้มไปข้างหน้าตัวน่ะอย่าตูดอย่าหนักบอกแล้ว อ่าอ่าโอเค โอเค โอเค
ไม่เห็นเหมือนตอนสามเลยวะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ตื่นเช้ามาวันที่สอง <laughs> อะไร ตื่นเช้ามาวันที่สองนะคะ ที่ Tomamu สกีรีสอร์ทนะคะห้องเราก็จะเจอกับวิวแบบนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นลานสกีเหมือนกันนะคะตรงนู้นเป็น อะไรนะรี resort center เหรอตรงขึ้นไปทางกอนโดล่านะคะ มันก็จะมี
ที่เป็นดูวิวอ่ะ
เอ่อทางขึ้นอยู่ตรงนู้น มันมีหลายเส้นทางนะคะสำหรับการเล่นสกี คนที่เริ่มต้นก็แบบไม่ยากก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ย
เส้นนี้ อันนี้ริมสุด
ริมสุดเนี่ยนะคะเมื่อวานน้องเฟยไปเล่น
ลงมาเส้น
ไนท์วิวมาละ
มองไม่เห็นอะไร
เป็นไงบ้าง
มองไม่เห็นอะไรเลย แต่มองเห็นตึกตึกสวย
เดี๋ยววันนี้บุ๋มจะลองไปหัดเล่นสกีครั้งแรกนะคะ โอไฮโอก็ใส่มา อุ้ย อะไรอ่ะ โกเมนโกเมน
ครับสวัสดีค่ะ
ป่วยเล่นไม่ได้
ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
บิวเดี๋ยวไปหยิบไม้ให้พี่ด้วยนะ
บิวเนี่ยพี่รู้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hokkaido Story นะคะวันนี้บุ๋มจะมา เรียนสกีกับน้องบิวเซนเซค่ะไปดูกันนะคะว่าจะรอดหรือจะร่วง ตามไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มแรกเราก็จะมาเรียนความรู้พื้นฐานการเล่นสกีก่อนนะคะ เช่นวิธีการใส่รองเท้า วิธีการถอด การลงน้ำหนักบนสกี หลังจากนั้นเราก็จะหัด เดินนะคะ หัดเดินหัด เลื่อนสกีไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเริ่ม คุ้นชินกับสกีแล้วนะคะ เราก็จะหัดแบบนี้นะคะ ก็คือหัดกลับด้าน จากด้านหน้าไปเป็นด้านหลังนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเดินขึ้นเนินนะคะ ก็จะต้องเอียงตัวไปทางด้านเนินนะคะ ให้ไม้สกีมันเฉียงเฉียงนิดนึงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันลื่นมากค่ะตอนนี้ นี่นะคะ หลังจากที่เรา หัดเดินจนชินแล้ว ต่อไปก็จะมาเป็นการไถลลงเนินนะคะ
เราจะเริ่มไหลกันแล้วจะไหวไหม
ตอนที่เราสไลด์ลงไปเราจะต้องทรงตัวอยู่บนสกีให้ได้ แล้วก็หัดเบรกให้ได้โดยการทำเท้าให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เหมือนพิซซ่าค่ะ
พร้อมไหมคะ สู้ๆ
ใจพร้อมแต่ไม่รู้ว่าจะพร้อมได้ไหมเนี่ย
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ไปค่ะ ให้ข้างหน้าขนานกันบะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว
จากเมื่อกี้นะคะที่เราลองไถลไปแล้วรอบนึงก็ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วมั้ง เดี๋ยวเราจะลอง ฝึกแถวนี้สักพักก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวเซนเซบิวอยากไปเล่นสกีแล้ว
บิวจะขึ้นกอนโดล่า
เดี๋ยวผมจะลองไถลไปอีกสักสองสามรอบ
ไป สำหรับตรงนี้มีแบบเป็นคอร์สฝึกเริ่มต้นนะคะ ก็จะมีครูฝึกจากทางรีสอร์ทซึ่งอันนี้เราต้องไปดูเช็คราคาคอร์สอีกทีว่าคอร์สหนึ่งเท่าไหร่ แล้วก็ จะมีที่แบบให้ ลูกค้าที่เล่นสกีก็มาฝึกอยู่ตรงนี้ เรื่อยๆค่ะ
จากที่เราเริ่มฝึกกันมาตั้งแต่เช้านะคะ ตั้งแต่เริ่มลงมาประมาณกี่โมง สิบโมงนะคะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ สองสาม ชั่วโมง ก็เริ่มจะทรงตัวได้แล้วนะคะ คนอื่นอาจจะไวกว่านี้นะคะ แต่ผมอะกลัว ก็ ตอนนี้เริ่มทรงตัวได้เนาะ แล้วก็แบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ ก็ถ้าขึ้นไปบนเนิน ขึ้นลิฟต์ไปบนเนินที่ไม่ชันมากนะคะ ผมก็คิดว่าน่าจะได้แล้วค่ะ ข้างหลัง ข้างหลังเขาก็มีมาฝึกกันนะคะ
ตรงนี้เป็นคอร์สที่เขาใช้เรียนกันนะคะ
ก็เริ่มแรกก็จะ เริ่มแบบหยุดหยุดสกีให้ได้ก่อนนะคะ คุณครูก็บอกสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ซังกะคูซังกะคูนะคะหมายถึงว่าให้ทำเท้าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะเพื่อที่ว่า จะทำให้สกีมันหยุดนะคะ
ฝึกมาสักระยะเราคิดว่าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไป บนเนินกันนะคะ
ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วนะคะ มากับเซนเซเดตคราวนี้ <laughs> จะรอดหรือจะร่วงยังไม่รู้เลย
นักรบย่อมมีบาดแผล
นี่ ดูข้างหลังค่ะ ไปเนาะ ครั้งครั้งแรกในชีวิตค่ะมาจัดไป มา ตอนนี้เรา ขึ้นมาถึงยอดแล้วนะคะแล้วกำลังจะลงไปข้างล่างนี่ค่ะ ดูความชันตายแล้วจะรอดไหมเนี่ย
สายออกเขาอย่าไปใกล้เขา สายออก เออ สวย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 ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ไอคนนั้นมันจะมาอยู่ทำไมตรงนี้วะ
เอานะ ใกล้แล้วใกล้แล้วอ่า อ่าวิธีขึ้นที่ถูกต้อง
ถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
โอเค โอเค ตูดอย่าหนักขับรถแบบไหนแบบนั้นเลย ถ้านั่งอ่ะ อ่าโอเคยัง ไป
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันตั้งท่าดีๆก่อน เอ้ยตอนนี้เราเข้าป่านะคะ
ค่อยๆค่อยๆเออ อ่าช้าๆแล้วจะขึ้นไปทำไมน่ะหันหัวลง <laughs> เออหันหัวลงเออนั่นแหละ
ยังสิยังไม่ยังไม่พร้อมเลย
อีกข้างหนึ่งยกมาเออนั่นแหละไป
ไปอะไร
โน้มไปข้างหน้าตัวน่ะอย่าตูดอย่าหนักบอกแล้ว อ่าอ่าโอเค โอเค โอเค
ไม่เห็นเหมือนตอนสามเลยวะ มันทำไมแบบลงมาแต่ข้างทางตรงนี้วะ
ได้เอายันสิเออ เออลุกขึ้นเอาเนี้ยเนี่ยฝั่งนี้ดันขึ้นไปฝั่งนู้นน่ะ น่ะเห็นไหม เอาอันนี้น่ะยันแล้วให้ตัวขึ้นไปฝั่งนู้น
ยันขึ้นไม่ไหวเนี่ย โอ้ยถึงว่าไอแอนมันมาเรียนกัน
เออได้แล้วขึ้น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  ตูดอย่าหนัก
ตูดจะหนักเลยวะ อ้ายขึ้นครั้งเดียวพอ
ไปข้างหน้าโน่นตัวน่ะเออ
จะเอาไปข้างหน้า
แล้วเวลาเบรกเนี่ยให้จากขากว้างๆเห็นไหมเขาทาทำนะ จากออกกว้างๆเลย
อ้ายไม่มีแรง
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แล้วจะดันไปข้างหน้าทำไมเรา เออตรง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 
แกทำทำไมมันง่ายไง
เออ ขึ้นอย่าเพิ่งดันเอาน้ำหนักตัวอย่าดันไปข้างหน้า เออนั่นแหละ เถิบให้มันเหยียบดีๆเออไป
จะไม่ไหวแล้ว อย่ามาใกล้ฉัน
มือเราเนี่ยจับพวงมาลัยแบบไหนก็ท่านั้นแหละ
เมื่อกี้มันอาจจะชันเกิน
เฮ้ย มันไม่ชันหรอกไปใกล้แล้วครึ่งทางแล้วมา
โอ้ย
เอาไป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 เลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ตามไปเออไปค่อยๆไปเออค่อยๆเออนั่นแหละแล้วก็บิดตูดใส่เอาถ้าจะเลี้ยวไหนเออ นั่นแหละไปเรื่อยๆ เออไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่าอ่า ดีแล้วดีแล้ว อ่าไปไปไปเออค่อยๆค่อยๆถ้ามันไหลเร็วก็เบรกเออก็ส่ายไปเรื่อยๆอ่า เออนั่นแหละตูดตูดอย่าหย่อนเราขับรถแบบไหนท่านั้นเลยจับพวงมาลัยแบบไหนก็แบบนั้นเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละระวังเออ ดีแล้วดีแล้วโอเคโอเค โอเค เออไปเรื่อยๆไอแอนดูอยู่ ไป เลี้ยวเออน้ำหนักลงฝั่งซ้ายหน่อยเออ ฝั่งขวาหน่อยซ้ายขวาสลับกันคนไปหาแอนนู่นเออ อ่า ไปไปไป เออ ลงไปหาแอนนู่นหามเท้าออก อีกรอบไป โอเค <laughs> เอา อ่า เออ อ่าไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเออโอเค แล้วก็สายไป ไปเรื่อยๆตูดอย่าหนักตูดอย่าหนักยืดขึ้นอีกหน่อยนึงเออ เออดูน้องเขาดูน้องเขา ดูน้องเขา มองไปข้างหน้าอย่ามองอย่าก้มมองเท้าตัวเองมองไปข้างหน้านู่น เออดูน้องเขาน้องเขาพาถ่างขายังไงถ่างแบบนั้นเลย มันชะลอมันชะลอความเร็ว ตูดจะหนักตูดจะหนัก เออเนี่ย ถ้าเล่นแบบเนี้ยมันล้มไม่เจ็บ
เออได้อยู่มา
อ่า
รอบนี้ล้มกี่รอบแล้วสอง
สอง ไปเอาไอ้นี่ออกนะเอาเสียงออกนะ
เออได้
เออ
มาเริ่มไปไหม
อ่าไปเลย ไปเลย นั่งเบาะแล้วก็จับพวงมาลัยแบบไหนแบบนั้นแหละท่าเออ เออ เออเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่าเรื่อยๆไปเลยไปเลยยาวไปยาวไป นั่นแหละยาวไปยาวไป ถ้ามันเลี้ยวก็อย่าไปฝืนปล่อยให้มันตีวงกว้างๆเลย เออ อ่าไปบิดไปเรื่อยๆ อ่า อ่าไปเลยไปเลยยาวไปไปหาแอนนู่นเออ เวลาจะเบรกนะจากขาออกกว้างๆเวลาจะหยุดอ่าไปไปไป อย่าเลี้ยวไปหาเขาไปเลย เออ เออ ไป ยาวไปยาวไป โอเคสวยงามเลิศ
การเรียนสกีที่ Tomamu วันนี้บุ๋มก็คิดว่ามันประสบผลสำเร็จนะคะสำหรับบุ๋มตอนแรกก็ให้น้องบิวสอนประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นก็ฝึกตรงที่ อ่าสกี academy นะคะตรงที่เขาสอนสกีเด็กๆนะคะเราก็อ่า ฝึกไถลลงไปแล้วก็เบรกนะคะหลังจากนั้นก็ฝึกเลี้ยวนะคะก็ ฝึกไปสักพักเริ่มแบบเลี้ยวอะไรได้นะคะบุ๋มก็ เริ่มมาตรงที่มันชันหน่อยนะคะก็คือ ตรงข้างๆสกี academy มันจะมีลานที่ชันหน่อยนะคะเริ่มไถตรงนั้นมาได้ ก็คิดว่ามั่นใจละคิดว่าขึ้นลิฟต์ได้ก็ลองขึ้นลิฟต์เลยนะคะตอนที่ขึ้นลิฟต์ก็มีล้มบ้างนะคะอาจจะล้มประมาณ รอบหนึ่งประมาณ สามสี่ ครั้งนะคะ รอบแรกล้มประมาณ สามสี่ ครั้งอะรอบสองล้ม สองครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรอบสามอีกหนึ่งรอบนะคะดูซิว่ารอบนี้จะล้มไหม วันนี้สนุกมากค่ะ เริ่ม เล่นได้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นลานที่อื่นกันบ้างนะคะ คลิปนี้ก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Hokkaido Story ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เบรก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  เอ้ย เก่งยังเลย
ติดนอนอยู่ตรงนู้นอ่ะ
พี่เฟยแบกเก็บอะไรอยู่ พี่เฟยแบกเก็บของอยู่ใช่ไหม
ติดเนินมาไม่ได้
<laughs>